ค่ะ สวัสดีค่ะ นางรัตติยาม่วงพรหมนะคะ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโพทะเลค่ะ ก็ได้เป็นตัวแทนนะคะในการ รับการคัดเลือกนะคะในการ ปลูก ผักนะคะในเฟส 2 ระยะที่ 2 นะคะในช่วงตั้งแต่เดือน กุมภาพันธ์ถึงเดือน เมษายนนะคะ ปฏิบัติการ 90 วันนะคะ ก็วันนี้ก็ สถานที่ดำเนินการนะคะ ก็บ้านเลขที่ 20/1 หมู่ที่ 4 ตำบลภูมิ อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตรค่ะ ค่ะวันนี้ก็จะพามาชมนะคะ พืชผักที่ปลูกไว้เพื่อ สร้างความมั่นคงทางอาหาร ผักที่ปลูกนะคะอันนี้ปลูกในน้ำนะคะ ก็ เป็นตั้งโอนะคะ แล้วก็มี ผัก อันนี้เขาเรียกว่า butterhead นะคะ แล้วก็ cos ค่ะสำหรับตัวนี้ชื่อ cos นะคะ แล้วก็ green oak ค่ะ ทานกับน้ำสลัดนะคะ red oak ค่ะ ใช้ระยะเวลาปลูกก็ประมาณเดือนกว่า นะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นผักพื้นบ้านเขาเรียกว่าผักขยงนะคะ แล้วก็ ส่วนต้นสูงนี้ก็คือผักกระปูด ใช้ รับประทานนะคะ เป็นผักสดคู่กับน้ำพริกนะคะ น้ำพริกต่างๆนะคะ ส่วนด้านนี้ก็ เป็นผักแว่นนะคะ อันนี้ที่เห็นนะคะก็เป็นฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนไข่ นะคะ ซึ่ง ได้ทำเองนะคะ เรียนรู้นะคะ เรียนรู้แล้วก็นำมาทำเพื่อที่ จะไปใส่เพื่อบำรุงต้นพืชนะคะ ให้ มีการเจริญเติบโตนะคะมะละกอ มะเขือพวงค่ะ ทางด้านนี้เป็น ต้นกะเพราป่ากะเพรา ต้นข่าค่ะ พริกขี้หนูค่ะ พริกใหญ่ค่ะ ส่วนในกระถางนะคะ รถยนต์ก็ปลูกหอมแบ่งนะคะ ก็เป็นต้นพริกไทยนะคะ ตอนนี้ก็ มีผลผลิตนะคะ มะเขือเทศนะคะ นี่ก็เป็นต้นกุยช่าย นะคะ แตงกวานะคะ กำลังเติบโตแล้วก็ถั่วฝักยาว แดดอกค่ะ ตอนนี้เด็ดไปแกงส้มได้แล้วนะคะ มะระขี้นกนะคะ ตรงนี้ ค่ะ ผักแพรวหรือผักไผ่ นะคะ แล้วก็ สะระแหน่ ผักกูดค่ะ ค่ะ ก็ผลที่ได้รับนะคะจากการปลูกพืชผักเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะ ผลที่ได้รับก็คือ1ก็คือเรามีผักที่ปลอดสารพิษนะคะ ไว้บริโภคเองนะคะ2ก็คือ อย่างน้อยก็เป็นการลดรายจ่ายของครัวเรือนนะคะ ไม่ต้องไป ซื้อที่ตลาดนะคะ แล้วก็3ก็คือ ผักที่มีอยู่ ในบ้านเราเนี่ย อย่างน้อยเราก็ ยังแบ่งปันนะคะ แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านนะคะ เป็นความภูมิใจนะคะ ความภูมิใจที่ได้ ทำกิจกรรมนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอ จบการแนะนำนะคะ เรื่องการปลูกผัก เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ